ตัวนี้เป็นโมเดล CS ทู ดี อาร์ นะครับ เป็น CS ทู นะครับ CS ทู ดี อาร์ ของค่าย Vstarcam มันจะสกรีนโลโก้กลับหัวแบบนี้นะ เพราะว่าเวลาใช้งานจริงเนี่ย มันจะติดตั้งแบบนี้นะครับ มันจะเหมาะกับการติดตั้งบนฝ้านะครับ หรือบนบล็อกก็ได้นะครับ บนหลังคานะ เป็นเลนส์คู่รุ่นใหม่ล่าสุดที่ราคาถูกตัวเนี้ยราคาถูกเลยเป็นเลนส์คู่ภายในที่มีความคมชัดเลนส์ละ สาม ล้านพิกเซลนะครับ ขนาดภาพสูงสุดคือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก พี นะครับ ตัวนี้เลนส์ fix สามารถปรับขึ้นปรับลงได้ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยมีไฟ แอล อี ดี กับอินฟราเรดทำงานแยกกันนะ ด้านล่างเนี่ยไฟ แอล อี ดี กับอินฟราเรดทำงานร่วมกัน แต่ด้านบนทำงานแยกกันนะครับ ด้านบนจะเป็นไฟเอ่อ แอล อี ดี สอง ดวงนะครับ แล้วก็มันจะมีไฟอินฟราเรดอะทำงานอยู่ด้านล่างอีก หก ดวงนะครับ ช่องเสียบ เอส ดี card อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างๆปุ่ม Reset นะครับผม ปุ่ม Reset เนี่ยเวลาใช้งานนะก็เสียบไฟเลี้ยงนะครับ พอกล้องทำงานแล้วเนี่ย ถ้าเราจะ reset เราก็กดค้างจนมีเสียงพูดนะฮะ ตัวกล้องก็จะทำการคืนค่าโรงงาน แล้วก็เริ่มติดตั้งใหม่ได้เลยนะครับ ด้านหลังมีลำโพงนะ ช่องเสียบไฟเลี้ยงจะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ในกล่องก็จะแถมอุปกรณ์ขายึดให้ครบชุดเลย แถมอะแดปเตอร์ให้ครบเลย เป็นกล้องภายในรุ่นใหม่อีกรุ่นหนึ่งที่คุณภาพดีภาพชัด ตัวเนี้ยรุ่นใหม่เลย เพิ่งเข้าไทยเลยนะครับ ใช้ดีใช้ดีจริงๆนะครับ อยากให้ลองใช้กันดูนะ ตัวเนี้ย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก พี เลนส์กว้าง ใช้ภายในบ้าน มีเลนส์หนึ่งหมุนได้ อีกเลนส์หนึ่งเป็นเลนส์ fix นะครับ เลนส์ fix ก็ปรับสูงปรับต่ำได้นะ ลองใช้กันดู CS ทู ดี อาร์ ใครสนใจสั่งซื้อนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะฮะ